เดินทางจากโคราชกำลังมุ่งไปสู่อยุธยาแล้วก็จะไปกรุงเทพเด้อพี่น้อง เอาวิวบรรยากาศริมทางมาฝากค่ะ อันนี้จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม ซิก เด้อ ก็คือมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ทุกคน ตรงนี้มันจะมาจากโคราชไปถึงสระบุรีเลยนะคะ มันจะเป็นถนนที่ว่าโอ้โหขับแล้วดีมากเลย ไม่ค่อยมีสิบล้อเลยทุกคน รถก็ไม่ติด วิวดีข้างทางนี่จะเห็นวิวภูเขานะคะ อืม เห็นวิวภูเขาเห็นทุ่งนาทุกคน นี่เขาเปิดให้ใช้แล้วเด้อ วิวอันมอเตอร์เวย์ เอ็ม ซิก เอ็ม หก นี่ เอ็ม ซิก เอ็ม ซิก ก็คือหกนี่พี่น้อง มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก จ้ะ นี่ ขับอยู่ท้องฟ้า ท้องฟ้าก็สวยงามนะคะ อืม มันพอมาถึงตรงลำตะคองนะ มันจะเห็นเขื่อนลำตะคองด้วยไง ตรงโคราชเชื่อมต่อกับสระบุรีนะ มันจะอยู่ถนนข้างบนนี่ ถนนยกระดับนี่ คนก็ก็ใช้กันแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ค่ะ ตอนนี้เขายังเปิดให้ใช้ฟรีอยู่ เขายังไม่ได้เก็บเงินค่าผ่านทางเด้อ ขับก็เขาจะมีกำหนดความเร็วให้ด้วยนะ บน เอ็ม ซิก นะ แต่ว่าความเร็วนี่ห้ามเกิน แปดสิบ นะคะทุกคน ถนน เอ็ม หก มอเตอร์เวย์นี่ อืม เห็น ปะคะ
But when I get ticket, I was doing one twenty or one thirty.
อ๋อ นี่ค่ะ ริมทางมันจะมีกังหันด้วยเด้อ นี่มีกังหันด้วย นี่ค่ะ อันนี้ก็เขื่อนลำตะคองเด้อค่ะพี่น้อง เขื่อนลำตะคอง น้ำก็จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูน้ำหลาก แล้วก็ฤดูฝน น้ำก็สิหลายพี่น้อง หม้องใดก็สิน้ำหลายกันเบิดค่ะ ทั่วประเทศไทยอันที่หลายสุดก็คือภาคเหนือค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้ำท่วมอยู่ เชียงหลอกเชียงรายไปจั่งซั้นน่ะ แพร่น่านพะเยานั่นน่ะ น้ำท่วมค่ะ ใครอยู่ภาคอีสานอันน้ำบ่ท่วมค่ะพี่น้อง มีพวกอ่างเก็บน้ำ มีพวกเขื่อน พวกอะไรแบบเยอะอยู่นะคะ นี่ก็เขื่อนเก็บน้ำขนาดใหญ่เลย นี่ค่ะทุกคน ขับไปแล้วก็ชมวิวไปวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศดีดีค่ะ แดดบ่ร้อนก็คือแดดบ่ออกหลายแล้วก็ฝนก็บ่ตกหนักบ่หยังซี้พี่น้อง ตกรินก็บ่ตกเด้อจ้ะมื้อนี้ ดีดีค่ะ ชีวิตดีดีขับไปฟังเพลงไปเด้อ เห็นไหมคะ ถนนก็โล่งเด้อ รถไม่ติดเด้อนี่เด้อ รถบ่หลายเด้อค่ะ ขับสบายค่ะ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นี่ เปิดให้ใช้ใหม่ คนเดินทางภาคอีสานเขาจะรู้ค่ะ ก็จะแบบทั้งไปทั้งกลับได้เลยถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นี่ นี่ เห็นบ่ ถนนลอยฟ้านี่ค่ะพี่น้อง พวกเราใช้บริการถนน M เอ็ม หก บ่อย มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะคะ ทางระหว่างโคราชไปสระบุรี ขากลับก็มีค่ะ จากทางสระบุรีมาทางโคราช ดีดีค่ะ นี่ ใส่แว่นอันบักใหญ่เมืองเกิงเลยค่ะพี่น้องกันแดดค่ะ เวลานั่งที่หน้ารถนี่มันจะมีแสงแดดสาดส่องเข้ามาเด้อ ต้องกันแดดบังไว้สายตา เฒ่าแล้วสายตาบ่ค่อยดีพี่น้องต้องปกป้องสายตาด้วยแว่นกันแดดนะคะ ขาดไม่ได้นะเวลานั่งรถนี่ต้องใช้แว่นกันแดดตลอดเลย ไปค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ